โอ้ยเฮ็ดแล้วบ่น้อเป็ด
ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดอีกแล้ว ดลวิทย์จัดให้อีกแล้วครับ บอกว่ากินบ่ได้กินบ่ได้ยังซื้อมาอยู่ แนวผิดกระบวนซื้อมาฝากดีขนาดเลยครับ แต่ก็ต้องกินละครับ
กินยาไว้แม่
กินแล้วก็กินยาลงไป ยังไม่เข้ามา มีดกินข้าวกับบ่มาหั่นเนาะมีดเฮานั่นด้ามจับ แต่ละขั้นเลือดเด้อ
มีอยู่บ่
เออเลือดเพิ่นก็มานำอยู่
จะไปใส่หัวเดียว
เกียร์ไม่ใช่
เบิ่งหน้าคนฟักไหม เครื่องหมาก
อิหยัง
นี่ ที่ถอดเลยเหรอ มันก็เป็นที่กูนะผมชื่อมัน
มันใบมะกรูดมันบ้านเฮาเป็นจังซี่เด้ มันเป็นเพี้ย
จังหน่อยมันสิระเบิดได้จังหน่อยอะ หึ มันสิระเบิดได้จังหน่อยน่ะ จะไม่มีถ้วยหน่อยบ่ อันน้ำมันมันออกมา แต่น้ำมันออกก่อนเนี่ยมันสิระเบิดได้น่ะ
เนาะ
เออ
นั่นแหละมันจะกรอบทอดไปก่อน
อืมมันสิลวก
เอาออกให้หยังเอาไว้จะทอดใบบักมี่ต่อ
ว่าถ้วยมันใส่ไว้ก่อนนี่
ฮะ
มันสิระเบิด
บ่ระเบิดดอก
อาจจะมาทอดซะนะ
ฮะ
จะมาทอด
เราจะไปเบิ่งเมียเราก่อน
ไปเบิ่งกินไข่ลวกไปจ้ำซ้อก็คือเก่าหั่นตั่ว
<laughs> ไม่ได้ซ้ำเนาะ
เออถ่ายคลิปอยู่
เวลาซ้ำทั้งไหน
แต่เมื่อยอีหลีนะคันลุกซุมื้อ
โอ้ย
เช้าซุมื้อ
เจ้าคิดเบิ่งข่อยน้ำหนัก80นี่ข่อยลงอะ
คือจั่งเรานอนบ่เต็มอิ่มอะ
ตาขอบตาข่อยจนโกนเนาะ
มันพะวงอะ
อืม
หลับๆตื่นๆนะย้านไปบ่ทันนะ
แม่น พริกหยังนี่พริกลาบบ่
หลายๆนะมันบ่เผ็ด
บ่พริกธรรมดา นี่แหละมีอันนี้อีกอยู่
เอา
เอาล้างเสียบดาก
อืม
อันนี้แฮ่งเผ็ดนี่
ซอสเสียบดากก็ มื้อนี้ซอสเสียบดากมาเฮ็ดเองนะ
อืม
อืม แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่บ่รสดี
ใส่เฮ็ดหยัง
นะ
บ่ใส่ดอก
แล้วบ่มีน้ำกระเทียมบอก
ข้าวคั่วเมื่อเวลาเมื่อบ้านนี่ข้าวคั่วแซ่บแซ่บเลยกันอยู่ในกรุงเทพ
เอายังเทียมเราอันนี้ข้าวเจ้ามาขัว
อืม
อันนี้ข้าวเหนียวเด้นี่
เอาข้าวเหนียวขัว
ในกรุงเทพนี่กิน
เวลาเฮ็ดลาบมันจะเหนียวขัวข้าวเหนียวอ่ะ
มื้อนั้นไอ้ เพิ่นเฮ็ดหยังวะฮะจุก
ลาบหนังโอ๊ยกินเหล้าเข้าไปแล้วก็สมองไม่ทำงานแล้ว
ซุปมื้อนั้น ซุปหนัง เกียร์ เกียร์เฮาอยู่ไสล่ะ
นี่
เอาไปใส่เกี๊ยวนี่
ใช่ตัวจักหน่อย
อืม เข้มนะ
อ่ะ
ชูรสกับพ่อแห้งอะ <laughs> ชูรสกับพ่อแห้ง
ฝาเดียวโอ้ยบ่แม่น
ตอนจะไทยอ่ะ ตอนจะไทยอ่ะต้องตักให้เพื่อนเลยจะคอยสิไทยให้
อืม
ตักแล้วไปว่างไว้ ให้ปังปัง
อืม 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 นี่ล่ะขาดเลือดวันเนาะ ใส่บ่วะ
ต้องใช้ดอกมันเป็นไทยมา
หึ
มันเป็นน้ำเจเลที่ช่องเชีย
แม่นอยู่
ถ้ากินเลือดมันต้องเขียนแล้วแต่ว่ามันมีถุงอ่ะ แม่นบ่
อืมข้อยว่าเราบ่มีคนเอาเลือดนี่
มันผสมน้ำ
เฮ็ดบ่เป็นเฮาว่า
มันปาดคอแล้วมันผสมน้ำมันเลยเป็นนั่น
เฮ็ดบ่เป็น
มันมีก้อนเลือดอยู่เด้น้อยหนึ่งน่ะ
โอ้มีอยู่ไสอ่ะ มันจะเสียมัน
เฮ็ดบ่เป็น
จะไข่ไปบางบ่อนซะเนาะได้เลือดมา มาชิมดู
ชิมเลยชิมเจ้าของเนาะบ่แม่นต้องหันกล้องให้ผู้อื่นถ่ายให้
ได้แล้ว เอาเลย ได้แล้วล่ะ
ได้จังนี้ชูรส
เอาชิมเบิ่งไป
เอาชิมรส
อันนี้ใช่
เดี๋ยว ใส่ทีหลัง
แล้วล่ะแม่
เอาโรยตอนโรยลงจานก็ได้ ต้องคนดอก
อันไหน
มันสิบ่กรอบ
เออ
น้ำพริกแม่
โรยลงจานนี้
พอดีเลย
อาจารย์เป็นมาตากล้อง
ปาด หม้อหนึ่งตัวนี้ ว่ามันเหนียวหน่อย